เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวพภัสมณีรัตน์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงราย จบการศึกษาขั้นปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน คณะศึกษาศาสตร์ ภาควิชาพลศึกษา ความภาคภูมิใจและความตั้งใจของตนเอง ตั้งแต่เล่นกีฬาก็คือการเป็นครูพลศึกษาค่ะ เพราะชอบเล่นกีฬาบาสเกตบอลมาก ระดับการแข่งขันที่ได้รับสูงสุดก็คือรางวัลรองชนะเลิศ กีฬาบาสเกตบอลเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 4 ซึ่งเชียงรายเป็นเจ้าภาพ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย เป็นโรงเรียนที่ก่อตั้งขึ้นในปี 2536 พร้อมกันทั้งหมดมี 12 แห่ง โรงเรียนอยู่ในแผนยุทธศาสตร์สำหรับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมให้กับนักเรียน รับนักเรียนเป็นแบบสหศึกษาประเภทประจำ เปิดการสอนนักเรียนระดับชั้นม.1 ถึงม.6 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนทั้งหมด 720 คน สำหรับการนำแผนการสอนมาใช้นั้นนะคะ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยทั้ง 12 แห่ง จะมีการจัดทำแผนการสอน จัดทำหลักสูตร ซึ่งเป็นของเฉพาะโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ทั้ง 12 แห่งใช้ร่วมกันนะคะ โดยมีโรงเรียนพี่เลี้ยงก็คือโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์เป็นโรงเรียนพี่เลี้ยงตั้งแต่เริ่มก่อตั้งโรงเรียนค่ะ ในทุกๆปีก็จะมีการนำแผนการสอนมาปรับ แล้วก็มีการใช้ร่วมกันในทุกๆปีแบบนี้นะคะ ตั้งแต่ระดับชั้นม.1 ถึงม.6 ค่ะ แผนการสอนที่จะทำขึ้นนะคะ แต่ละกิจกรรมที่ให้นักเรียนทำจะเน้นการคิดวิเคราะห์ แล้วก็การแก้ปัญหา เน้นการปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียนในกลุ่มค่ะ เน้นกิจกรรม Active Learning การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ความสามัคคี ในส่วนของกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงรายนะคะ โดยการนำทีมของดิฉันเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระ ก็จะมีการประชุมและมีการทำ PLC เรื่องปัญหาของการใช้แผนการสอนอยู่เป็นประจำค่ะ ซึ่งก็เป็นผลดีที่จะทำให้เราพัฒนาแผนการสอน แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนร่วมงานนะคะ ทุกๆท่านก็สามารถนำไปปรับใช้กับแผนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพยิ่งขึ้นค่ะ ที่มาและแรงบันดาลใจในการทำคลิปการสอนนั้นนะคะ ต้องเล่าถึงธรรมชาติของเด็กโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงรายก่อนนะคะว่า โดยทั่วๆไปแล้วเด็กๆที่นี่จะเป็นเด็กที่เขาน่าจะเรียนดี ในด้านวิชาการนะคะเพราะฉะนั้นทักษะกีฬาของเขานั้นมีน้อยมากค่ะที่แบบอาจจะทำได้ดีนะคะเช่น อาจจะมีปัญหาบ้างในเรื่องของการทรงตัวหรือว่ามักจะล้มนะถ้าเกิดว่ามีการเคลื่อนไหวอย่างเร็วๆนะคะปีนี้นะคะก็ที่คัดเลือกมาก็จะเป็นนักเรียนชั้นม.3/1 นะคะ ที่เรียน บาสเกตบอล เด็กห้องนี้จะมีความหลากหลายค่ะคุณครูถึงเลือกห้องนี้มาถ่ายทำคลิปนะคะจะได้เห็นว่า เด็กมีทั้งที่สามารถปฏิบัติได้เลย แล้วก็มีทั้งที่สอนซ้ำๆก็ยังปฏิบัติได้ไม่ดีนักนะคะครั้งที่มีการเรียนการสอนในทักษะคุณครูก็จะแจ้งให้นักเรียนได้ทราบก่อนค่ะว่า คุณครูจะประเมินการสอบอย่างไรคุณครูจะประเมินในการให้คะแนนกลุ่มอย่างไรเพื่อให้นักเรียนได้มีการเตรียมตัวนะคะได้มีการฝึกฝนตัวเองก่อนที่จะมีการสอบปฏิบัติจริงในช่วงของการฝึกฝนนั้นนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนในกลุ่มค่ะช่วยกันนะคะใครที่พอทำได้แล้วก็สามารถไปช่วยเหลือเพื่อนในขณะที่ฝึกซ้อมในช่วงเย็นได้นะคะแล้วก็การกระโดดยิงประตูซึ่งการกระโดดยิงประตูนั้นมีการปล่อยบอลด้วยกันหลายแบบหลายวิธีซึ่งก็คุณครูก็จะสอนแล้วก็ให้นักเรียนเป็นคนเลือกว่านักเรียนถนัดที่จะยิงประตูแบบไหนเขาก็สามารถเลือกปฏิบัติแบบนั้นได้นะคะ ในการเลย์อัพนั้นนะคะจะมีทั้งซ้ายมือซ้ายแล้วก็มือขวา นักเรียนสามารถเลือกปฏิบัติได้ถ้าถนัดซ้ายก็สามารถยิงประตูด้านซ้ายได้ ถ้าถนัดขวาก็สามารถไปฝึกยิงประตูด้านขวาได้หรือในขณะที่สอบนักเรียนสามารถเลือกยิงข้างที่ตัวเองไม่ถนัดก็ได้นะคะการที่ ฝึกทั้งสองข้างนะคะถ้านักเรียนไม่มีความ แม่นยำจริงก็จะอาจทำให้เกิดการสับสนได้ในขณะที่ฝึกซ้อมเริ่มต้นใหม่ๆนะคะเพราะฉะนั้นในการสอนนั้นคุณครูก็จะมีเทคนิคในการสอนก็คือการนำกรวยไปวาง เพื่อให้นักเรียนมีจุดมาร์กว่าตัวเองจะวางเท้าด้านไหนนะคะก็คือถ้าก้าวเท้าด้านขวาวางก่อนคุณครูก็จะเอากรวยไปวางที่เท้า ขวาก่อน แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นก้าวที่ต้องวางด้านซ้ายนะคะจะมีจุดมาร์คแค่2จุดหลังจากนั้นก็จะเป็นการกระโดด hop นะคะ ทีนี้อีกเทคนิคหนึ่งที่คุณครูนำมาใช้แก้ปัญหานักเรียน ที่ จะมีความสับสน ในเรื่องของการปล่อยลูกบอลนะก็จะมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือให้นักเรียนท่องค่ะ เด็กเขาจะจำได้ดีนะเพราะฉะนั้นการที่เราให้เขาท่องให้เขาจำเพราะฉะนั้นการสั่งการไปก็จะไม่สับสนนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนท่องคำว่าจับ ก้าวกระโดดนะคะจับ ก้าวกระโดดเมื่อนักเรียนจับบอลก็คือการวางเท้าขวาถ้าเลย์อัพขวาก่อนนะคะ ก็จะเป็นการวางเท้าขวา จับ พร้อมกับวางเท้าขวา หลังจากนั้นก็จะท่องคำว่าก้าวก็คือการก้าวซ้ายนะและพอกระโดดเนี่ยก็คือการกระโดดฮอปด้วยขาขวา พร้อมกับปล่อยลูกบอลยิงประตูนะคะคุณครูก็จะใช้เทคนิคนี้ในการที่แก้ปัญหานักเรียนเกิดไม่ให้เกิดความสับสนนะคะ เมื่อนักเรียนท่องแบบนี้แล้วก็ทำเนี่ยก็ทำให้เขาปฏิบัติได้ง่ายขึ้น แล้วก็ดีขึ้น ไม่เกิดการสับสนในขณะปฏิบัติ หลังจากที่คุณครูสอนแล้ว ก็จะให้นักเรียนช่วยกันในการฝึกซ้อม แล้วก็สืบค้นในการทำ layup จากในคลิปวิดีโอใน YouTube หรือว่าใน ใบความรู้ต่างๆ ที่นักเรียนจะหาได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณครูก็จะให้นักเรียนลองมาปฏิบัติให้เพื่อนๆดู ว่าเขาสามารถปฏิบัติได้ไหมหลังจากที่ซ้อมหลายๆ รอบแล้วนะคะ จากในคลิปก็จะสังเกตว่ามีนักเรียนบางคนที่เรียนครั้งแรกก็สามารถทำได้เลย แต่ก็มีนักเรียนบางคนที่ทำซ้ำๆบ่อยๆหลายๆครั้ง สุดท้ายก็ยังทำไม่ได้ในคาบแรกนะคะ ในตอนท้ายคาบนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนได้ทำ layup ให้เพื่อนๆดู การทำ layup นั้นนะคะ นักเรียนสามารถ คิดนอกกรอบได้ค่ะ เขาสามารถ layup แบบไหนก็ได้นะคะ ที่จะทำให้เพื่อนๆเห็นว่าเขามีทักษะค่อนข้างจะดีหรือยังดีแล้วนะคะ ก็สามารถทำให้เพื่อนๆดูได้ ก็จะมีบางคนค่ะ ที่คิดท่าแปลกๆออกมา แต่ในการทำนั้นต้องไม่อันตราย ไม่ทำให้ตัวเองเกิดอันตรายขึ้น หรือไม่ทำอันตรายแก่ผู้อื่นนะต้อง save ตัวเองและ save คู่ต่อสู้ save เพื่อนด้วยนะคะ สุดท้ายที่สำคัญที่สุดนะคะในการสอนก็คือนักเรียนมีความสุข นักเรียนสนุกในการเรียนค่ะ แล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง อย่างที่ ทุกๆปีนะคะ ก็จะมีการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอล ทั้งกีฬากลุ่ม กีฬาจังหวัด และภายในโรงเรียนเองก็จะมีการแข่งขันทั้งกีฬาสี และก็กีฬาลีกของโรงเรียน นักเรียนสามารถส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันได้นะคะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยนักเรียนก็สามารถส่งทีมเข้าการแข่งขัน นักเรียนก็ประสบความสำเร็จในการแข่งขันและในการเล่นกีฬา สิ่งที่ครูต้องการอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือนักเรียนมีความสุข แล้วก็สนุกกับการออกกำลังกายในทุกๆวันค่ะ เขามาออกกำลังกายทุกวัน ที่สนามบาสเกตบอล ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ครูนะคะมีความรู้สึกว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะในบรรลุแล้วในเรื่องของแผนการสอน เพราะนักเรียนมีความรักในการออกกำลังกาย ขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกๆท่านค่ะ